สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวอีกทีหนึ่ง หลายๆคนคงจะเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ไปเล่นน้ำในบางจังหวัดที่ปล่อยให้เล่นได้ ยังไงก็อย่าลืมป้องกันตัวเองกันเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งเรื่องโรคระบาด ทั้งเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนใครที่ไม่คิดจะออกไปเที่ยวที่ไหนเหมือนกับแอดมิน อยากพักผ่อนในช่วงนี้ หรือใครที่ตั้งใจจะสังสรรค์กันที่บ้าน ก็มาอยู่ฟังเรื่องราวสยองๆด้วยกันนะครับ และที่สำคัญไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เดินทางไปที่ไหนก็ตาม แม้ระยะทางไกลๆ ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วย และอย่าดื่มกันจนเพลิน จนเกินลิมิตของตัวเองนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากทีมงานสัมผัสสยองครับ วิธีแก้เงาหัวหาย สัมผัสสยอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ผมทำงานอยู่ในย่านโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เข้างานช่วงประมาณเช้ามืด และจะเลิกงานในช่วงเย็นๆ ด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายตัวเล็กจึงมักจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแกจากเพื่อนคนอื่นในโรงงานเสมอ จนผมมาเจอกับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เป็นคนที่ตัวสูงใหญ่สมชื่อ เวลาที่แกยืนกอดอก จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า แกเป็นยักษ์ที่ยืนเฝ้าอยู่ตรงประตูวัด และด้วยความที่แกเป็นคนพูดจาห้าว เสียงใหญ่ เป็นคนจริงใจ ทำให้คนในโรงงานต่างก็เกรงใจพี่ใหญ่กันแทบทั้งนั้น ซึ่งพอพี่ใหญ่เห็นว่าผมมักจะถูกรังแกเสมอ แกก็เลยเข้ามาคุยด้วย เข้ามาคอยถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งพอเห็นว่าผมสนิทกับพี่ใหญ่ พวกคนที่เคยรังแกต่างก็เลิกรังแกผมไป และยิ่งนานวันเข้า ผมกับพี่ใหญ่ก็สนิทกันมากขึ้น จนถึงขั้นที่ว่า พวกเราสองคนนัดไปดื่มเหล้ากันในช่วงวันหยุดที่ห้องของพี่ใหญ่ ห้องของพี่ใหญ่เป็นห้องเช่าเล็กๆ และมีห้องอื่นๆอยู่ติดกันเรียงเข้าไปเป็นแนวยาว ฝั่งตรงข้ามก็จะมีห้องแบบเดียวกันที่หันหน้าประตูมาชนกัน อยู่ห่างกันหลายเมตร ตรงกลางจะเป็นทางที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเพื่อเข้ามายังห้องเช่า ซึ่งแต่ละคนที่เช่าอยู่ที่นี่จะจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้หน้าห้องของตัวเอง ภายในห้องเช่าจะมีขนาดประมาณ3 คูณ 3 เมตร จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว มันจึงแคบเกินกว่าที่เราจะเข้าไปนั่งดื่มกินกันภายในห้อง เพราะแค่เตียงนอนห้องก็แทบจะเต็มแล้ว ผมกับพี่ใหญ่ก็เลยมานั่งกันตรงโต๊ะหินอ่อนหน้าห้องที่พี่ใหญ่ได้ซื้อเอาไว้นั่งกินข้าวตอนเย็นๆ กับแกล้มที่ผมเตรียมมาด้วยก็มีลาบคั่วแห้ง ต้มแซ่บกระดูกอ่อน และคอหมูย่างที่ซื้อมาจากร้านหน้าโรงงาน ส่วนพี่ใหญ่จัดการเรื่องเครื่องดื่ม พวกเรานั่งจิบกันไปกินกันไป พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต ผมบอกไปว่าอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง แล้วเปิดร้านขายของชำแถวบ้าน ส่วนพี่ใหญ่อยากจะเก็บเงินไปแต่งงานเพราะมีแฟนรออยู่ที่บ้านนอก แกพูดไปก็หยิบรูปถ่ายแฟนในกระเป๋าสตางค์ออกมาให้ผมดู ผู้หญิงในภาพนั้นถึงแม้จะดูเป็นคนบ้านๆไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ก็ดูเป็นคนที่จิตใจดี พวกเรานั่งคุยกันไปจนผมเริ่มปวดฉี่ จึงขอเข้าห้องน้ำที่ห้องของพี่ใหญ่ ที่หน้าห้องจะมีประตูกับหน้าต่างบานเกล็ดที่เปิดแง้มเอาไว้ ซึ่งหน้าต่างมันจะตรงกับโต๊ะหินอ่อนพอดิบพอดี ทำให้มองผ่านหน้าต่างจากภายในห้องออกไปเห็นคนที่นั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนได้อย่างชัดเจน หลังจากที่ผมทำธุระเสร็จผมก็เดินออกมา แล้วมองออกไปที่หน้าต่างบานเกล็ด ก็เห็นแผ่นหลังของพี่ใหญ่ที่กำลังนั่งดื่มอยู่ แต่มันกลับกลายเป็นว่า ร่างของพี่ใหญ่ที่ผมเห็นผ่านหน้าต่างนั้นไม่มีหัว ผมร้องออกมาด้วยความตกใจ ใบหน้าซีดเผือด หงายหลังก้นจำเบ้าล้มลงกับพื้น พอพี่ใหญ่ได้ยินเสียงผมร้องแกก็ลุกพรวดจากเก้าอี้เปิดประตูเข้ามาหาผม เป็นไรวะเกิดอะไรขึ้น เปล่าพี่ไม่มีอะไร ผมได้แต่อำอึง แต่พอมองดูร่างของพี่ใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้า ตั้งแต่เท้าขึ้นไปถึงหัวก็เห็นว่า พี่แกยังคงมีหัวอยู่ ผมคงเมาแล้วว่ะพี่เลยตาฝาดไม่มีอะไรหรอก ผมตอบออกไปแบบนั้นเพราะคิดว่าคงเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไป เออคออ่อนก็ไม่บอก งั้นมึงพอแล้วดีกว่าไหม นอนพักที่ห้องพี่ก็ได้ ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ ถึงผมจะไม่ได้เป็นคนที่คออ่อนขนาดนั้น แต่ภาพที่ผมเห็นผมก็ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไง มันทำให้นึกถึงคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าต่อๆกันมาว่า คนที่ไม่มีเงาหัวแปลว่ากำลังจะถึงฆาตภายใน3 วัน 7 วัน ผมพยายามบอกกับพี่ใหญ่ว่าให้พี่ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วได้เล่าเรื่องที่ผมเห็นให้ฟัง ซึ่งพี่แกก็รับปาก คืนนั้นผมกะจะนอนค้างที่ห้องของพี่ใหญ่แต่รู้สึกไม่ดี พอเริ่มส่างเมาได้สักหน่อย ผมก็เลยขอให้พี่ใหญ่ขี่พาผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ห้อง พอมาส่งผมถึงที่เราก็ล่ำลากัน ผมมองดูพี่ใหญ่จากด้านหลังในขณะที่เขาขี่รถออกไป แล้วภาพที่ผมเห็นคือ พี่ใหญ่ที่ไม่มีเงาหัว ผมไม่ได้ตาฝาดไปเองแน่ๆเพราะผมยืนมองแกอยู่ตลอด มองพี่ใหญ่ค่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์ห่างออกไปจนลับสายตา ตอนนั้นผมเห็นใครคนหนึ่งกำลังยืนมองพี่ใหญ่อยู่ในบริเวณไกลๆเป็นชายร่างสูงใหญ่ผิวกายดำแดง สวมโจงกระเบนสีแดงแต่เปลือยท่อนบน ในมือมีโซ่ตรวนเหล็กที่เต็มไปด้วยคราบสนิมเกลอะกรัง คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน จะโทรไปบอกพี่ใหญ่ก็เหมือนจะเป็นการรบกวนเพราะต้องตื่นไปทำงานที่โรงงานแต่เช้า และพี่ใหญ่ก็รับปากผมเอาไว้แล้วว่าจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ผมก็เลยไม่อยากเซ้าซี้อะไรมากนัก ในตอนเช้าที่โรงงาน ผมยังคงทักทายกับพี่ใหญ่เป็นปกติ แต่ไม่ลืมเน้นเรื่องที่จะให้เขาไปทำบุญ เพราะเวลาที่ผมบังเอิญเหลือบไปเห็นพี่ใหญ่ด้วยหางตา ก็มักจะเห็นว่าเงาหัวของเขาหายไป และชายร่างสูงใหญ่ผิวดำแดงสวมโจงกระเบน ก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งดูเหมือนว่าจะมีแค่ผมคนเดียวที่เห็นอย่างนั้น ในช่วงพักกลางวัน ผมได้ลองโทรไปถามญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องยมทูตหรือพระยมที่เคยเล่าให้ผมฟังในตอนเด็กๆท่านบอกกับผมว่า ทุกที่ทุกแห่งหนตำบลใด ยมทูตท่านก็สามารถเข้าไปได้หมด พระภูมิเจ้าที่ก็ไม่อาจห้ามได้ เพราะการตัดสินเรื่องความตายนั้นเท่าเทียม ไม่มีเกี่ยงเว้นเรื่องฐานะชนชั้นจนรวยหรือยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าถึงกำหนดเวลาท่านมาวิญญาณก็ต้องไป ไม่มีอะไรห้ามได้ หลังจากวางสายจากญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ผมก็รีบไปหาพี่ใหญ่ ยืนยันเสียงแข็งว่าให้พี่แกลาครึ่งวันเพื่อไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับผม ตอนแรกพี่แกก็อำอึงแต่สุดท้ายก็ยอมตามผมไปแต่โดยดี บริเวณที่โรงงานตั้งอยู่นั้น ถ้าหากเข้ามาในตัวเมือง ก็จะมีวัดชื่อดังอยู่หลายแห่งที่มีชื่อเสียงด้านการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา พอไปถึงผมก็เล่าทุกอย่างที่เจอให้หลวงพ่อฟัง ซึ่งท่านก็แนะนำให้นอนในโลงศพ เพราะเป็นกุศโลบายที่ว่า คนที่นอนในโลงศพได้ตายไปแล้ว คนที่ผ่านพิธีนอนในโลงคือคนใหม่ เจ้ากรรมนายเวรที่จ้องจะเอาชีวิตจะได้ปล่อยผ่านไป ด้วยความที่คนมาทำพิธีเยอะมาก ทั้งที่ผมพาพี่ใหญ่ไปถึงวัดในช่วงประมาณบ่ายโมง แต่กลับได้คิวนอนลงประมาณเกือบ5 โมงเย็น พิธีใช้เวลาอยู่นานพอสมควร มีการสวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย และจัดสวดเหมือนกับพิธีศพ ในระหว่างทำพิธีนั้น ผมมองเห็นยมทูตยืนอยู่ห่างๆแต่ใกล้ขึ้นกว่าเมื่อตอนเที่ยง ในตาทั้งสองข้างเป็นสีแดงเลือดจ้องมองมายังโลงที่พี่ใหญ่กำลังนอนอยู่ ชายร่างสูงใหญ่ยังคงยืนมองอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน จนกระทั่งจบพิธีผมจึงได้รู้ว่าการนอนโลงมันไม่ได้ผลเลย ยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับหลวงพ่อ ผมเอ่ยถามออกไปด้วยท่าทางร้อนใจ ซึ่งหลวงพ่อก็พอจะรับรู้ได้ถึงความร้อนใจที่ผมมีอยู่ ลองเอาลูกมะพร้าวต่อหัวก็แล้วกัน หลวงพ่อท่านพูดแล้วเดินเข้าไปในกุฏิเงียบๆท่านหายไปสักครู่หนึ่ง แล้วกลับออกมาพร้อมกับลูกมะพร้าวอ่อนที่วาดใบหน้าเป็นหูตาจมูกปาก แล้วท่านก็ยื่นมะพร้าวอ่อนลูกนั้นให้พี่ใหญ่ โดยให้พี่ใหญ่นั่งคูเข่าก้มหน้า แล้วถือลูกมะพร้าวเอาไว้บนท้ายทอยทำเหมือนกับว่าลูกมะพร้าวนั้นเป็นหัว จากนั้นก็ท่องบริกรรมคาถาที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน พระท่านบอกว่า ให้เอาลูกมะพร้าวนี้วางไว้แทนหัวตอนที่สวดมนต์ก่อนนอน ยามนอนก็ให้วางไว้ข้างหมอน ให้ทำแบบนี้เป็นเวลา7 วันติดต่อกัน เพราะเวลาที่มีคนเห็นว่าใครไม่มีเงาหัว คนคนนั้นมักจะตายภายใน3 วัน 7 วัน แต่ถ้าต่อหัวไว้แบบนี้ยมทูตที่มาเอาชีวิตก็จะเห็นว่ามีเงาหัวอยู่ ทำจนครบ7 วันเขาก็จะกลับไปเอง หลังจากทำพิธีต่อหัวด้วยลูกมะพร้าวอ่อนแล้ว ผมกับพี่ใหญ่ก็พากันแยกย้ายกลับห้องพักของตัวเอง ตอนที่แยกย้ายกัน ผมยังมองเห็นว่า ยมทูตยังคงมองตามพี่ใหญ่ จนเขาขี่รถพ้นไปจากระยะสายตา ผมได้แต่เพียงหวังว่า สิ่งที่ได้ทำพิธีในวันนี้มันจะได้ผล เพราะผมไม่อยากให้คนดีๆอย่างพี่ใหญ่ต้องมาจากไปเลย ในช่วงเช้าวันต่อมา พี่ใหญ่ไม่มาที่โรงงาน ผมโทรหาพี่ใหญ่หลายครั้งแต่ก็โทรไม่ติด ด้วยความที่ผมร้อนใจ จึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาพี่ใหญ่ที่ห้องของแกในช่วงพักกลางวัน พอไปถึงห้องพักผมก็เห็นว่า รถมอเตอร์ไซค์ของพี่ใหญ่ไม่อยู่ที่หน้าห้องแต่รองเท้ายังอยู่ ผมเลยชะโงกหน้าดูผ่านหน้าต่างบานเกล็ดเข้าไปด้านใน ก็เห็นพี่ใหญ่นอนคลุมผ้าห่มนอนอยู่บนเตียง พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ไม่ได้ไปทำงานเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ ถึงแม้ว่าผมจะตะโกนเรียกไปเท่าไหร่ แต่พี่ใหญ่ก็ไม่ตอบผมเลยสักคำ เขายังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียง พอผมมองผ่านบานเกล็ดดูรอบๆห้องก็เห็นว่าลูกมะพร้าวอ่อนที่หลวงพ่อให้ไว้ตกอยู่บนพื้นห้อง ผมจึงพยายามเรียกพี่ใหญ่ดังขึ้นอีก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ พี่ใหญ่หลับเป็นตายไม่ได้ยินเสียงของผมเลยสักคำพวกคนห้องข้างๆที่ได้ยินเสียงของผมต่างก็ออกจากห้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเสียงของผมดังมาก จนมีคนไปตามเจ้าของห้องพักมาช่วยดู เจ๊เจ้าของห้องพักมาพร้อมกับกุญแจสำรองไขเข้าไปในห้องของพี่ใหญ่ พอประตูห้องเปิดออกผมก็เรียกเข้าไปเขย่าตัวพี่แก่ให้ได้สติ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ผมตกใจจนขนลุกเพราะตัวของแก่แข็งและเย็นเฉียบ ใบหน้าซีดเผือดยังเห็นได้ชัด ผมรีบเปิดผ้าห่มของแกออก แล้วก็ได้พบว่าภายใต้ผ้าห่มผืนนั้นเต็มไปด้วยเลือด มีมีดเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างๆตัวของแก มีรอยแผลถูกแทงอยู่หลายรอย ใจผมสลายราวกับจะกลายเป็นผงฝุ่น ใบหน้าชากับภาพที่เห็นตรงหน้า แทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่า ร่างของพี่ใหญ่ที่ไร้ชีวิตจะนอนอยู่ตรงนั้น หลังจากที่เจ๊เจ้าของห้องพักได้แจ้งตำรวจพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ได้พบว่า มีวัยรุ่นในละแวกนั้นได้อาศัยจังหวะที่พี่ใหญ่กำลังจะเปิดประตูเข้าไปในห้อง มันแทงพี่ใหญ่ที่ท้องจนพี่ใหญ่ทรุดลง จากนั้นมันก็ลากพี่ใหญ่เข้าไปในห้อง หลังจากผ่านไปประมาณ10 นาทีมันก็ออกมาจากห้อง พร้อมกับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ใหญ่ มันขึ้นคร่อมรถแล้วขี่หายไป ก่อนหน้านั้นมีคนเห็นวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุแวะเวียนมาที่หอพักแห่งนี้หลายครั้ง ส่วนใหญ่มันจะชอบมาลักเล็กขโมยน้อยเพื่อเอาเงินไปซื้อยาเสพ แต่ครั้งนี้มันถึงกับฆ่าคนเพื่อชิงรถ เรื่องนี้มันสอนให้ผมได้รู้ว่า คนเราถ้าหากถึงเวลาตาย ไม่ว่าอะไรก็ช่วยไม่ได้ ไม่ว่าจะไปทำพิธีอะไรแบบไหนก็ไม่อาจจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ผมคิดว่าถ้าหากเรามีสิ่งที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ ก็อยากให้ทำมันเสียในตอนที่ยังมีโอกาส จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง เมื่อเวลาของชีวิตได้หมดลง หลังจากเรื่องนี้ ผมได้ตัดสินใจลาออกจากโรงงาน เอาเงินเก็บที่ได้จากงาน ถึงแม้จะไม่มาก เอาไปลงทุนเปิดร้านโชห่วยของตัวเองที่ต่างจังหวัด ถึงแม้ทุนจะน้อยก็ค่อยๆขยับขยายไป เพราะถึงยังไงผมก็คิดว่า ผมได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ก่อนที่ยมทูตจะมาหาผมแบบเดียวกันกับที่มาหาพี่ใหญ่ ซึ่งผมได้ทำตามความฝันของผมแล้ว ก่อนที่เวลาสิ้นอายุขัยของผมจะมาถึงในสักวันหนึ่ง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง